เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาติดตามทีมงานที่เขานำโสมแดงมาใช้กับหอม เดี๋ยววันนี้ผมพาท่านผู้ชมติดตามดูว่าเป็นยังไงเนี่ย
นี่มันมันมันจะแตกต่างกันคือมันเที่ยงกัน แตกต่างกันก็บ่ฉีดอยู่พอมันจะขึ้นพืชพร้อมกันเลยนะพอดีเฮาเฮานิบนี่เห็นน้อมเขียวๆขึ้นขึ้นใหม่ๆบ่ทันบิดเพียงที่เฮาปลูก ฉีดยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามาเบิ่งนี่รู้สึกว่ามันต่างตาแห้งลำต้นมันสิแข็งผิดกันนำเวลาเฮาเฮาฉีดเนาะมันสิตั้งนอขึ้นที่แรกนี่ฉีดพอดีเฮามาเบิ่งยามมื้อเช้านี่คือมันสิขึ้นผิดกันเนี่ยนะต้นมันสิลำมันสิสักลากขึ้นเลยนะมันสิหิดขึ้นเลย มันรู้สึกว่ามันสิขึ้นไวกว่ากันอยู่
ก่อนหน้าที่ยังไม่ได้ใช้เป็นยังไงนะป้าเล่าให้ฟังหน่อย
มันจะบ่เสมอกัน แบบที่ว่ามันสิขึ้นอยู่ แต่ว่ามันบ่เสมอกัน แต่ว่าเฮาก็ใส่ยาตัวอื่นซอยกระตุ้นคือกัน แต่ว่ามันหากบ่เสมอกันแบบนี้นะเออ
ก็ยัง
มันบ่เสมอกันคือสีส้มแดงซ้ำนี่ก็พอใจแล้วนะ มันเสมอกัน ต้นมันขึ้นเสมอกันมันสิพืชพร้อมกันเลย ไอ้ตรงนั้นบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะ
แต่พ่นโสมแดงไหม
พ่นโสมแดง แต่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย
ทำไมมันทำไมมันสวยขนาดนี้อ่ะ
อ้าวบ่ฮู้ก็มันคือกันนะมันถูกใจโสมแดงมาจากแล้ว
ฮะ
มันจะถูกใจโสมแดงมาจากแล้ว
เขายังไม่ได้ใส่ปุ๋ย
สามแปลงนี่เหรอ
เนี่ยครับ
อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
ยัง
เขาบอกว่าฉีดแต่โสมแดง
ฉีดสมแดงสองครั้ง
สุดยอดมากเลย
นี่มันมันเป็นที่ดินทรายด้วยนะถ้ามันเป็นดินเหนียวแบบดินจอมปลวกอ่ะมันจะขนาดไหนอะคิดดู
นี่คือผลงานที่ที่ถอนมาจากโน่นตะกี้นะครับ
แม่นก็ก็ลำมันแข็งขึ้นกว่าเก่านะตะกี้มันอ่อน ตะกี้มันจะอ่อนอยู่แต่นี่มันแข็ง
นี่ดูมันแข็งสิ
ไหนดูนะ
นี่นี่มันแข็งเนี่ยมันเด้งเลยแหละ แต่แต่ถ้าปกติมันมันจะเหี่ยวเฉาลงแล้วเนี่ยพับลงเลย
อืม มัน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 จะม้วนลงเลยใช่ไหม
ม้วนสิถ้าโดนร้อนๆอย่างเงี้ยมัน
แม่น
แข็งไหม
เด้งเลยแหละนะ
เด้งเลยแข็ง
โอ้ทางนี้ก็แสดงว่ามันจะสดอยู่แบบนี้นานใช่ไหม
เนี่ย สดสวนนะนี่นี่แหละมันจะคงคงสดอยู่ได้นานหอมตามตลาดเราจะไปแย้มดูอย่างนี้ไม่ได้หรอกเหลืองจะกับพระบวชเลยแหละไอ้นี่
เจ็บเจ็บได้โดน บ่เหลืองแล้วหอดเปื่อยอยู่เนี่ย
นี่เขียวเออเปื่อยยุ่ยเลยแหละถ้าถ้าเป็นทั่วไปนะไอ้นี่เขียวเพราะปกติรุ่งนี้รุ่งเช้ามันออกมันบวชแล้วสีเหลืองแล้ว
อืมเขาเรียกว่า
เพราะผมแม่ค้าขาดทุนก็เพราะอย่างนั้นแหละปกติเอาขึ้นรถพอสว่างหน่อยมาดูมันบวชแล้ว
อันใดมาว่าได้ดีก็คือดี
อืม
อันใดบ่ดีก็คือบ่ดี
แล้วโสมแดงนี่ถือว่าดีไหม
ถือว่าดีครับ
แล้วราคาก็เหมาะสมไหมราคาขนาดนี้
ว่าบ่แพงทำนี่ซื้อเบียร์สองสูตรสามสูตรก็เบิดแล้ว
อืม
<laughs> บ่ได้ผลประโยชน์อิหยัง
เดี๋ยวจะได้เดินทางต่อขอบคุณคุณลุงมากครับผมสวัสดีครับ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 